สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนครับตอนรู้ทันโรคนะครับพบกับผมครับตะชนรงค์สังอยู่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางนิเทศศาสตร์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของโรคที่เราควรรู้นะครับโรคที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังครับแบ่งออกเป็น4ประเภทครับท่านผู้ฟังครับโรคที่1ครับคือโรคติดต่อ โรคที่2คือโรคไม่ติดต่อครับโรคที่3คือโรคอุบัติใหม่ โรคที่4ครับโรคสุดท้าย โรคอุบัติซ้ำนะครับท่านผู้ฟังครับเราจะพูดถึงโรคแต่ละประเภทแยกออกไปเป็นตามประเภทเลยแล้วกันนะครับโรคติดต่อครับโรคติดต่อคือโรคที่สามารถติดต่อจากบุคคลนะครับ ไปสู่บุคคลอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อทางหายใจนะครับ น้ำลายการสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกันหรืออื่นๆก็ตามนะครับโดยโรคติดต่อที่มักจะพบบ่อยที่สุดก็มีทั้งหมด6โรคยอดฮิตครับท่านผู้ฟังครับ โรคที่1ครับโรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่นั่นเอง โรคสุดเบสิกที่มักจะพบบ่อยที่สุดนะครับและสามารถติดต่อกันได้อย่างง่ายดายโดยโรคนี้ครับผู้ป่วยจะมีอาการตัวร้อนปวดศีรษะ มีน้ำมูกไอและจามนะครับอาจจะมีการอ่อนเพลียร่วมด้วยนะครับซึ่งจะมีการระบาดมากที่สุดในช่วงฤดูหนาวและฤดูฝนนั่นเองครับ โรคต่อมาครับโรคยอดฮิตที่2ก็คือโรคไข้เลือดออก ไข้เลือดออกครับท่านผู้ฟังเป็นโรคที่เกิดจากยุงเป็นพาหะนำโรคนะครับนำเชื้อมาแพร่โดยโรคนี้นะครับผู้ป่วยจะมีไข้สูงมากนะครับถึง39องศาเซลเซียสถึง40องศาเซลเซียสเลยนะครับโรคนี้ก็ อาจจะมีจุดสีแดงๆนะครับตามตัวนะครับมีเลือดออกเป็นจุดสีแดงนะครับตามตัวของเราเป็นจุดๆนะครับตามร่างกายของเรานั่นเองซึ่งบางคนอาจจะมีอาการปวดท้องครับ และเสี่ยงต่อการช็อกได้นะครับโดยวิธีที่ช่วยป้องกันไข้เลือดออกได้ดีที่สุดครับท่านผู้ฟังก็คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายนั่นเอง โรคที่3ครับโรคมือเท้าปากครับท่านผู้ฟังครับโรคติดต่อที่สร้างความทรมานไม่น้อยเลยครับส่วนใหญ่จะพบมากในเด็กทารกครับท่านผู้ฟังและเด็กที่มีอายุต่ำกว่า5ปีครับเพราะยังมีภูมิต้านทานต่ำหรือภูมิต้านทานยังไม่แข็งแรงพอครับจึงเกิด การติดต่อของโรคนะครับได้ง่ายนั่นเองโดยโรคนี้นะครับผู้ป่วยจะมีไข้อ่อนๆและมีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วยนะครับเนื่องจากมีอาการเจ็บปากทำให้ทานอาหารได้ยากและมีตุ่มแดงขึ้นที่เหงือกลิ้นและกระพุ้งแก้ม อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนอกจากนี้อาจจะพบตุ่มบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าได้อีกด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะค่อยๆนะครับทุเลาลงหายไปเป็นปกติใน7วันครับท่านผู้ฟังครับ โรคต่อไปครับโรคอหิวาตกโรคครับโรคติดต่อที่มีแมลงวันครับเป็นพาหะนะครับโดยมีอาการปวดท้องและท้องเสีย วันละหลายๆครั้งแต่ส่วนใหญ่ครับท่านผู้ฟัง อาจจะหายไปภายใน 1-2 วันยกเว้นหากมีอาการรุนแรงนะครับ ผู้ป่วยจะถ่ายอุจจาระเหลวคล้ายน้ำสาวข้าวมีกลิ่นเหม็นคาวผิดปกติ และอาจจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยซึ่งก็เสี่ยงต่อการเสียน้ำในร่างกายมากจนเกินไปจนเสียชีวิตได้เช่นกันครับท่านผู้ฟัง นี่ก็โรคที่4แล้วโรคนี้น่ากลัวมากครับท่านผู้ฟังครับโรคต่อไปครับเราจะพบเห็นกันบ่อยๆนะครับแล้วก็มักจะมีความเชื่อนะครับแบบผิดๆนิดนึงก็คือ แลบลิ้นใส่ <laughs> โรคตาแดงนั่นเองครับโรคตาแดงเป็นโรคติดต่อได้ง่ายครับท่านผู้ฟังและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะครับ เพียงแค่สัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วยเท่านั้นเองครับเราอาจจะไปเผลอหยิบของที่ผู้ป่วยใช้แล้วนะครับเราก็สามารถติดได้เช่นเดียวกันครับโดยโรคนี้ครับจะมีอาการตาแดงพร้อมกับเจ็บตาระคายเคืองตาครับ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากครับท่านผู้ฟัง จึงต้องรีบทำการรักษาอย่างเร่งด่วนครับท่านผู้ฟัง โรคสุดท้ายครับโรคยอดฮิตที่พบเห็นบ่อยครั้งกับ โรคติดต่อนั่นเองนะครับโรคติดต่อสุดท้ายครับโรคคอตีบ โรคติดต่อที่มีความ รุนแรงครับจนถึงเสียชีวิตได้ซึ่งจะติดต่อผ่านการไอ จามรดกันหรือจามใส่กัน รวมถึงการใช้ภาชนะ ร่วมกันและพูดคุยระยะใกล้ชิด โดยอาการโรคมีไข้ต่ำๆคล้ายไข้หวัดมีอาการเจ็บคอ ไอและเบื่ออาหาร นอกจากนี้ก็อาจจะพบต่อมน้ำเหลืองที่คอโตอีกด้วยครับท่านผู้ฟังครับ6โรคติดต่อดังกล่าวนะครับก็จะเป็นโรคที่พบได้ง่ายมากที่สุดดังนั้นจึงระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย รวมถึงการใช้ของร่วมกับผู้ป่วยด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับหากพบว่าอาการส่อถึงโรคร้ายดังกล่าวควรรีบพบแพทย์โดยด่วนครับท่านผู้ฟังครับ นี่ก็คือโรคที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกับ โรคที่ติดต่อโรคต่อไปครับประเภทที่2ก็คือโรคไม่ติดต่อครับโรคไม่ติดต่อก็จะพบง่ายในกลุ่มโรคประจำตัว โรคเบาหวานโรคความดันโรคมะเร็งนะครับและอื่นๆอีกมากมายครับท่านผู้ฟังโรคที่ไม่ติดต่อเป็นโรคเหล่านี้นะครับจะต้องอาศัยการดูแลของตัวเองนะครับการดูแลของท่านผู้ฟังเองด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพเนี่ยไม่ออกกำลังกาย กินอาหารก็ไม่ครบ5หมู่นะครับกินของหวานมากเกินไปดื่มน้ำอัดลมก็จะเป็นเสี่ยงต่อโรคเบาหวานนะครับโรคความดันก็อาจจะพ่วงด้วยไขมันกินของเค็มกิน รับประทานอาหาร ชนิดที่มีไขมันเยอะๆนะครับร่วมด้วยนะครับสิ่งต่างๆนี้ก็ก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อได้นี่ครับท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้เราก็พูดคุยในเรื่องของโรคมา2ประเภทแล้วนะครับเพราะว่าโรคที่ไม่ติดต่อนั้นเราก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนี่ครับเรามีวิธีรับมือนะครับด้วยการดูแลสุขภาพของเราเองนะครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงโรคต่อไปนี้นะครับโรคอุบัติใหม่ครับ โรคที่เรากำลังเผชิญต่อวิกฤตอย่างหนักและก็พูดถึงว่า ไม่ใช่เพียงประเทศของเราครับเป็น โลกของเราก็ว่าได้ครับกำลังเผชิญกับโรคอุบัติใหม่ชนิดนี้ก็คือโรคโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 มีการแพร่ระบาดที่ประเทศจีนครับตั้งแต่ชื่อ โคโรนานะครับ จนกลายพันธุ์เป็นโควิด -19 แล้วก็เราจะรับมือกับ โควิดยังไงครับเราต้องกาดอย่าตกครับรับฟังข่าวสารที่เป็นข้อมูลความจริงจากทางรัฐบาลเฝ้าระวัง อย่างถูกวิธีครับและ New Normal ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ครับ Social Distancing มาตรการนี้นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ของโควิด -19 นะครับ การเฝ้าระวังแบบนี้นะครับการทำ Social Distancing รักษาระยะห่างทางสังคมนะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือการอยู่ห่างจากบุคคลอื่นนะครับหรือบุคคลที่ ไปในสถานที่ที่ต้องห้ามอย่างสถานการณ์ปัจจุบันครับท่านฟังในจังหวัดสมุทรสาครครับแหม เป็นพี่น้องชาวแพนะครับหรือว่าพี่น้องที่ทำการประมงทาง เขาเรียกว่าอาหารทะเลนะครับที่มีการติดต่อจากประเทศเพื่อนบ้านมานะครับก็เฝ้าระวังกันด้วยนะครับใครที่ไปพื้นที่ดังกล่าวหรือว่าพื้นที่เสี่ยงก็ เข้าการตรวจรักษาจากโรงพยาบาลใกล้ที่มีการตรวจ รักษาโควิดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนั่นเองครับ กลับมาพูดถึง Social Distancing ครับท่านผู้ฟังครับเราจะ อยู่รักษาระยะห่างอย่างไร เราจะรักษาระยะห่างอย่างไรนะครับรักษาจากผู้อื่นครับ1เมตรหรือ2เมตรนี่ครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ 75% ขึ้นไปครับท่านฟัง เราจะช่วยกันป้องกันโดยที่มีคำได้ยินกันติดหูครับหยุดเชื้อเพื่อชาตินี่ครับเพราะว่า รอบที่แล้วครับท่านฟังถือว่าเป็นวิกฤตที่หนักหน่วงแล้วก็เป็นวิกฤตที่ หลายๆกิจการนั้นก็ประสบปัญหาถึงขั้นต้องยุบกิจการลงนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงครับหลายๆคนก็อาจจะเสียคนในครอบครัวไปนะครับและหลายๆครอบครัวก็ อาจจะอยู่ห่างกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับความห่างนี้นะครับต้องขอบคุณเทคโนโลยีครับแล้วก็การทำงานครับ ทำให้เรารู้จัก work from home ครับท่านผู้ฟัง การระบาดรอบที่แล้วครับทำให้เราต้องหยุด ไป ถึง3เดือนครับแล้วก็ มีการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับการประชุมอยู่ที่บ้านนะครับด้วยการโปรแกรม Zoom หรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับที่เราใช้ในการ ประชุมระยะไกลนะครับเพื่อการเป็นการหยุดนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อนั่นเองนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามครับเราต้องทำ Social Distancing ร่วมกับการ กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่จะพบผู้อื่นหรือออกไปตามสถานที่ต่างๆนะครับนี่ก็เป็นวิธีการป้องกันระยะเบื้องต้นถึงป้องกันไม่ได้มากแต่เราก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับที่จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสตัวนี้ได้ โรคต่อไปครับท่านผู้ฟังครับโรคสุดท้ายแล้วที่เรานำมาพูดคุยกันแล้วก็ อยากให้ท่านผู้ฟังรู้จักโรคต่างๆได้มากขึ้นทำให้เรารับมือกับโรคต่างๆได้อีกด้วยนะครับ นั่นก็คือโรคอุบัติซ้ำนะครับหรืออุบัติซ้ำซ้อนนะครับเป็นโรคที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กลับมาเกิดขึ้นอีกนะครับเช่นโรควัณโรคนะครับ โรคไข้หวัดมาเลเรียนะครับแต่โรคเหล่านี้นะครับ เรามีวัคซีนป้องกันหรือว่ามีการป้องกันระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรากำจัดมันออกไปได้แล้วนะครับมันอาจจะกลับมาอีกแต่ทางรัฐนะครับเราก็สามารถมีการรับมือได้อย่างถูกวิธีและก็มีวิธีการรับมือได้อย่างถูกต้องนะครับแต่สิ่งอื่นใดนั้นนะครับ โรคอุบัติซ้ำซ้อนนั้นก็เป็นอันตรายต่อท่านผู้ฟังและ เรานะครับทุกคนต้องช่วยกันดูแล รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับฟังข่าวที่เป็นข่าวจริงจากทางรัฐบาลไม่รับฟังข่าวสาร ปลอมๆนะครับจากโซเชียลหรือ ตามไลน์กลุ่มตามเพจ Facebook ที่อาจจะมีการปลุกปั่นนะครับทำให้เราตื่นตระหนกได้นะครับและ สิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังครับสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่โรคเพียงโรคเดียวครับ ทุกประเภทนะครับมีความน่ากลัวของมันอยู่นะครับเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราอย่างถูกวิธีและมีความ เขาเรียกว่ารู้ทันโรคนะครับรับมือกับโรคให้ถูกวิธี อย่างเช่นโรคอุบัติใหม่เราก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัย Social Distancing ชีวิตวิถีใหม่ New Normal สวัสดีครับ
สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน